อยู่ตรงไหนโซนไหน
แหล่งหินตัดบ้านส้มกบงามนะครับ จะมีป้ายบอกทางตลอดระยะเวลาที่เราเดินทางมานะครับ ก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ เข้าสู่ Geo Park นะครับของ จังหวัดนครราชสีมาครับ ท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนะครับนายอำเภอสูงเนินนะครับ ก็มาเตรียมความพร้อมนะครับ รอรับ คณะของ Geo Park นะครับ เพื่อมา ประเมิน ที่แหล่งหินตัดส้มกบงามนะครับ ท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจครับนายอำเภอสูงเนิน ดันธาดาหิรัญภูมินาถนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมานะครับ ก็คัดกรองนะครับก่อนเข้าร่วม งานนะครับ ชมแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติต้อนรับ คณะของ Geo Park นะครับ คณะประเมินของ Geo Park นะครับ เพื่อ โคราชของเราจะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ Geo Park แหล่งหินตัดบ้านส้มกบงามนะครับคณะ ท่านนายอำเภอสูงเนินนะครับ ท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนะครับ ท่านธาดาหิรัญภูวนาถนะครับนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลเสมานะครับ ก็ต้อนรับคณะนะครับของ ประเมิน Geo Park นะครับ สูงเนินบ้านฉันครับ อยู่ที่ส้มกบงาม ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ชาวสูงเนินนะครับต้อนรับคณะประเมินของ Geo Park นะครับ โคราช Geo Park นะครับ เราจะผลักดัน แหล่งหินตัดส้มกบงามนะครับ เข้าสู่ Geo Park นะครับ ก็เป็นคณะ ประเมินนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเป็นผู้หาชื่อใจในอำเภอด่านคตในอำเภอสูงเนินครับ ย้ายมาจากด่านคต
ท่านนายอำเภอสูงเนินนะครับ ท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนะครับ
สวัสดีครับ
ท่านธดาหิรัญภูนาถนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมาครับ
ท่านนายก เสมาครับ ท่านประธานสภาเสมาครับท่านนายกกิ่งกาชาดครับ อยากรู้จัก Geo Park เหมือนกันก็เลยมาดู
ก็
ท่านผู้ใหญ่เชิญครับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่ภูจอสูงเนินนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้รับผิดชอบนะครับ บ้านส้มกบงามนะครับ ก็จะ รายงานนะครับคณะ
ทุกท่าน
ท่าน ท่านผู้เกียรติท่านครับท่านผู้สิทธิ์จอสูงเนินครับเป็นอาสานักเล่าเรื่อง ประจำแหล่งชุมชนบ้านส้มกบงามนะครับ และ ภาวัฒน์หมื่นฤทธิ์นะครับ เป็นอาสานักเล่าเรื่องประจำแหล่งหินบ้านส้มกบงามยินดีต้อนรับแขกทุกท่านครับที่มาร่วมประเมินครั้งนี้นะครับ สำหรับ หมู่บ้านส้มกบงามนะครับ ตั้งเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ตั้งชื่อมาจากต้นไม้ใหญ่ในในหมู่บ้านครับ
บังบอกนะ
ซึ่งมีลักษณะสวยงาม เรียกว่าต้นส้มกบ จึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่าส้มกบงามนะครับ สำหรับพื้นที่หมู่บ้านครับ เป็นพื้นที่ราบสูง มองเห็นเขาอิโต้เขาเคสต้านะครับอำเภอสีคิ้ว และอำเภอสูงเนินครับอำเภอขามเรสอ ครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวโคราชจีโอพาร์คนะครับ สำหรับแหล่งตัดหินบ้านส้มกบงามครับ เป็นหินทรายแดงในหมวดหินโคกกวดนะครับ ซึ่งมีร่องรอยการสกัดหิน โดยใช้เหล็กแหลมครับ สกัดเป็นร่องรอย สันนิษฐานว่านะครับได้นำหินจากแหล่งนี้นะครับ ใน สมัยทราวาทราวาวดีนะครับนำไปสร้าง ปราสาทต่างๆ ครับ ไปแกะองค์พระและใบเสมาหิน ในเมืองเสมานะครับ ซึ่งก็มีการร่องรอยการสกัดทั่วบริเวณป่านะครับจำนวน สามสิบสาม ไร่นะครับ ก็มีการ มีการพบนะครับรอยฟอสซิลนะครับ ซึ่งกระดูกไดโนเสาร์ครับในหินนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวมานะครับ ก็จะมีป้ายบอกครับ มีป้ายบอกป้ายเตือนครับ ได้มีเส้นทางเดินนะครับ ไปจุดแรกฝั่งนี้นะครับ ก็ขอเชิญท่านผู้ชมครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ผ้านะ ตรงนี้ก็มีสองจุด
คณะทำงานของ
ทั้งป่าหลักๆมีจะมีประมาณ
จีโอพาร์คนะครับ เพื่อผลักดันโคราช จีโอพาร์ค
สี่จุด
นะครับ วันนี้มาที่แหล่งหินตัด
สี่จุด
บ้านส้มกบงามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
มีตัวป่า
แต่เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าเราไม่อยากทำลายให้มากให้ดูแค่
อ่าถ้าให้ดูเฉพาะ
ครับเพราะว่าป่ามัน
ครับสมัยก่อนสมัยก่อนประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เรียบนะครับ โดยดินจะกลบหมดนะครับ โดยเราจะมองไม่เห็น เมื่อก่อนจะมีร่างทรงครับทรงอยู่ที่ต้นโพใหญ่อยู่ฝั่งถ้ำนะครับ บอกลูกศิษย์ว่าตรงนี้มีของดี บอกให้ลูกศิษย์มีมีสมบัติครับอยู่ตรงนี้ บอกให้ลูกศิษย์ เอาจอบมาขุด พอขุดดูก็เจอแหล่งสกัดหินตัดนี่นะครับ
ก็มี ผู้นำนะครับท่าน
พื้นดินเรียบมองไม่เห็น
ไพฑูรย์มหาชื่นใจในอำเภอสูงเนินนะครับท่าน ดาบ ตำรวจยีรัน ธดายีรันภูนาถนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมานะครับท่าน สุรพัฒน์เพียซ้ายนะครับกำนันตำบลเสมานะครับ ผู้นำท้องถิ่นนะครับก็นำคณะ บรรยายโดยท่านผู้ใหญ่ภูสิทธิ์จอสูงเนินนะครับผู้ใหญ่ บ้าน ส้มกงามครับ
คือ
อยากมาติดตามนายมาด้วยเพราะว่าเขาน่าสนใจ
ใช่
ลูกยังอยากมาเลยเธอ
ก็ก็น่าจะว่าสนใจแล้วก็เลยแบบเออให้คุณนายมาด้วย
วันนี้ท่าน นายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินก็มาดูด้วยนะครับ มากับปอนิ่มครับเอาปอนิ่มอธิบายเลยครับ
เชื่อมโยงกันได้เลยครับ
ต้องเอาแปรงมาให้ เอ่อทำความสะอาด <laughs>
เดี๋ยวมีฟอสซิลตรงนู้นเลยนะฟอสซิลฟอสซิลเยอะเลย
ขออธิษฐานอะไรก็
เอาเหรอ
มักจะได้ผลนะครับ
ดูจากตรงนี้เหรอจริงเหรอ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็
คนไหน
อายุประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบล้านปีนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ต่อไปก็จะผลักดันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิง วัฒนธรรมนะครับ ของอำเภอสูงเนินนะครับ ก็มีคณะของ วันนี้มีช่างภาพนะครับ พี่ใหญ่ของเราครับพี่ใหญ่ไทยบ้านครับพี่เทพครับ แหล่งหินตัดบ้านส้มกบงามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้มีโอกาสต้อนรับคณะประเมินของ จีโอ Park นะครับ สูงเนินบ้านฉันครับ
มันคงแน่นความแน่นเนี่ย มีวิธีดู ใช่
จะเป็นแหล่งหินตัดนะครับนำหินที่ สกัดนะครับ ไปสร้างปราสาท เมืองเสมาปางเก่าปางแก่แขกนะครับ ปราสาทนนกูนะครับ ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ทางอำเภอสูงเนินนะครับผลักดันเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับเชิงธรรมชาตินะครับ อารยธรรมเนาะเพื่อเรียนรู้นะครับ วันนี้ท่านนายอำเภอสูงเนินนะครับท่านมหาไพฑูรย์มาชื่นใจนะครับท่านกระดาษดันพนานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมานะครับ ท่านกำนันตำบลเสมาครับ จิรพัฒน์เพียซ้าย ให้การต้อนรับนะครับ คณะ ประเมินของ จีโอ ปาร์คครับ
บางที่ก็บางที่ก็เรียบบางที่ก็มันก็
เยอะมันเอาผีอันเดียวเยอะ
คนที่เป็นนักธรณียังไม่ค่อยจะดูเลย
เป็นพื้นที่สมบูรณ์
ตรงนี้เป็นจุดใหญ่ มีร่องรอยเหมือนกันครับนำหินไปใช้ ประมาณเป็นไงนักสืบว่ามา
ครับสูงเนินบ้านฉันนะครับอยู่ที่แหล่งหินตัดส้มกบงามนะครับวันนี้คณะ ประเมินโคราชจีโอพาร์คนะครับมา ทำการประเมินนะครับ เพื่อผลักดันโคราชของเราเป็น โคราชจีโอพาร์คนะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่ภูสิทธิ์จอสูงเนินนะครับ นำคณะนะครับ ชมนะครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่สอง ร่องรอยการสกัด
ในนี้พูดถึง cross bedding นี่ต้อง ชี้ให้ดู
หวายคนลาน เขียนหวาย
ครับ
หน้าฝนก็จะมีชาวบ้านเข้ามาหาเก็บเห็ดประมาณ
ดู บรรยากาศนะครับ เราทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่เราก็ยังอนุรักษ์นะครับผืนป่านะครับเป็น ปอดของชุมชนนะครับ ก็ไม่ทำลายธรรมชาตินะครับ
ปลายปีมันจะเป็นไงเนาะ
กลุ่มพลักษ์เล็ก เนี่ยครับ ครับก็ดูแบบดูแล้วทีไรก็เป็นเหมือน แต่น้ำก็อยู่อย่างนี้ครับน้ำไม่แห้งครับ ก็ดูแล้วก็รู้สึกดีครับ
เหมือนรอยสกัดเนาะ
เส้นทางที่เราเดินตรงนี้ก็มี
เจาะน้ำ คนโบราณหรือเปล่าเราก็ไม่รู้จุดประสงค์เขาเจาะน้ำขังตลอดนะครับ เจาะน้ำไว้ดื่มหรือเปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นกระดูกนะแต่ยังไม่รู้ว่ากระดูกอะไร
เป็นกระดูกอะไรนะครับเป็นรอยฟอสซิลนะครับ
ครับ
ท่านอาจารย์ครับนี่ประมาณกี่ร้อยล้านปีครับฟอสซิลขนาดนี้
อ๋อหมวดหินโคกกรวดอันนี้เขาให้อายุประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปี
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับ
ตัวเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะก็คืออิงก็คือเราไม่รู้ว่าในพื้นที่อ่ะมันมันเจอเศษกระดูกชนิดไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมองภาพรวมว่าในหมู่หินโคกกรวดน่ะคือเราจะเจอซากดึกดำบรรพ์อะไรบ้าง
อ๋ออย่างนั้นเรามาใส่ไว้มันจะ มันจะนำให้คิดว่าเนี่ยเจอ เจอพวกเนี้ย ใช่ปะ ซึ่งอาจจะต้องระวังตัวนี้ไม่ใช่มั้ง
ใช่ค่ะอยู่อยู่ใน
ใช่ใช่ไหมทำไมมันดูเหมือนกัน
ไม่ไม่ เนี่ยค่ะแต่ว่ารูปมันไม่ชัด ไม่แต่ว่าข้าง
เหมือนไม้
ข้าง
ใช่ไหมครับอาจารย์ ครับอันนี้ชัดเจนเลยครับ
รอยฟอสซิลนะครับ
นั่นไงใหญ่ก็ตรงนั้นไง
คณะประเมินนะครับก็ ทำการ บันทึกภาพนะครับเก็บข้อมูลนะครับ
มันมีอยู่ ไม่ไม่ความหมายถ้าเกิดกลัวถ้าเกิดเราทำเครื่องหมายไว้กลัวเขาจะมา ไม่อยากทำเครื่องหมายไว้เพราะว่ามีหลายจุดนะครับ เนื่องจากถ้าเกิดมันกลัวมันจะสูญหายในชุมชนนะครับ
ตอนแรกคือ
ที่เขาจำตำแหน่งไว้ก็แล้วกันจำได้ครับก็จำได้ประมาณนี้ครับ
เอาไว้ทำกิจกรรมให้เด็ก
เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับธรรมชาติวัฒนธรรมแล้วยังเป็นสวนสมุนไพรขนาดใหญ่เลยนะครับ
แต่นี่ใช่
ใบใบขาวนี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ต้นอะไรครับ
นี่ต้นอะไรนั่นอันนี้ต้นว่านช้าง
ว่านแมงมุมนะ อันนี้อะไรครับท่านนายก
ไหนว่านแมงมุม
เอาไว้ทำไมครับเนี่ย
แก้พิษแก้พิษ
แก้พิษเนาะ
พิษแมลงสัตว์กัดต่อยตะขาบแมลงป่อง
อืม
เออ แต่อย่าไปลองนะ
<laughs> ครับ
เพราะมันปวด
อันนี้ก็แก้ เราก็โฆษณา ที่แบบเป็น เขาเรียกมันคงจะมีก้อนๆที่ตัดแล้วแต่ขนไปไม่หมด
คณะประเมินของโคราชจีโอพาร์คนะครับวันนี้มาแหล่งหินตัด บ้านส้มกบงามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับสูงเนินบ้านฉันครับ
เลยไม่กล้ากินเลย
ชาวสูงเนินนะครับก็ต้อนรับนะครับด้วยชุดผ้าเงี้ยงนางดำนะครับอัตลักษณ์ของอำเภอสูงเนินนะครับที่ สวยงามครับ ต้อนรับคณะจีโอพาร์คนะครับ
นี่เมี่ยงอะไรครับเนี่ย
เมี่ยงแบบนี้ใช่ไหม อ๋อ
อันนี้ชิมได้เหรอครับ
ชิมได้ครับ ชิมได้เลยครับ
เมี่ยงผักหวาน
เมี่ยงผักหวาน
เมี่ยง
น้ำสมุนไพร เพราะที่นี่เขามี ศูนย์กัญชาเรียนรู้นะครับของท่านกำนันครับ
ชิมนิดเดียวนะ
ผมเอานี่แล้วก็ผมก็เอากะทิตักไป
อะไรถ้าไม่ใส่กะทิก็ได้ใช่ไหม
ต้องชิมแบบเต็มสูตร
อ๋อ มันเป็นแบบนี้ท่าน
อันนี้ช้อน
นี่
พี่อ้อนเดี๋ยวเอาช้อนใส่
ทำเป็นแบบว่า
อันนี้ช้อนนะคะ
ใช่เมี่ยงกัญชาไอ้เมี่ยงไงผักหวาน แต่นี่น้ำกัญชา
สองสามท่านกำนันครับนี่น้ำอะไรครับเนี่ย
น้ำสมุนไพรกัญชาค่ะ น้ำอารมณ์ดี
เป็นสมุนไพรเนาะ
ค่ะ เป็นสมุนไพร
ท่านกำนันก็เปิดศูนย์เรียนรู้กัญชานะครับนะ
ค่ะ
ครับผมท่านกำนันจตุพัฒน์เปียซ้ายนะครับ กำนันตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ
คือเล่าได้ให้ไกด์เล่าแบบนี้ได้ แต่เวลาลงไป ภาษาเขียน
ท่านผู้ประเมินจีโอพาร์คนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับ การทำเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับการแหล่งท่องเที่ยวนะครับจะดำเนินการยังไงนะครับ ก็แนะนำกับ ท่าน ผู้นำท้องถิ่นนะครับที่ทำหน้าที่นะครับ บรรยายนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้เป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับ เป็นลำธารนะครับที่ไปเชื่อมต่อ ลำคลองไผ่ได้นะครับ จนถึง เมืองเสมานะครับ ก็สันนิษฐานนะครับคร่าวๆนะครับ ยังไม่ยืนยันนะครับ ว่าอาจจะเป็น คลองน้ำที่ลำเลียงหินนะครับ จากแหล่งหินตัดแห่งนี้นะครับ ไป สร้างปราสาทต่างๆนะครับ
มันยังบ่ตายนะ มันจะเป็นโคก นั่น
อ่า
ทรง
นานไหมแต่ก่อนเป็นถ้ำอยู่นานไหม
นานนะคะ
ก็คงหน้าน้ำ
เกิดมาก็เจอตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าปีแล้ว
เก็บส่ง เก็บไปเป็นฟืนเรีย
ต้มน้ำต้มเกลือ
เอาไปส่งให้พวกต้มเกลือ
หมูขึ้นน้ำ
ไม้ได้ครับ จะออกรสเปรี้ยว ข้างหลังที่แรกมันมีครับแต่พอดูพอดีดันไปมาแล้วมันหักไป มันคือ สันนิษฐานว่า ถ้าเรียกตามภาษาหมู่บ้านเขาก็เรียกว่าเป็น เป็นเป็นรูปทรงม้า ทรงม้า จะเป็นทรงม้า
นี่ธรรมชาติหรือเปล่า ธรรมชาติอยู่ใช่ไหม
ครับธรรมชาติยังยังไม่ได้แต่งเติมอะไรครับมันจะมาแบบธรรมชาติแบบแต่ก่อนล้มลงแล้วทีนี้พอดีมันมันล้มลงแต่ไปเจอก็เลยเอา
เอาพลิกขึ้นมา
พลิกขึ้นมาครับ พอดีน้ำมันไหลสับซ้อนแล้วหินน่ะทรุดตัวลงครับตรงนี้
ข้างล่างนี่ก้อนใหญ่
หรือว่าถ้าอยากจะใส่รอยตีนยักษ์เราก็ใส่
บ้านส้มกบงามครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับโอกาสหน้าขอเชิญอีกครั้งนะครับ
ครับท่านอำเภอมีอะไรจะกล่าวไหมครับ
ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ผมก็มีโอกาสได้มาครั้งที่สอง นะครับครั้งแรกก็มามาแค่ปากทางวันนี้ก็ได้รายละเอียดเพิ่มอีกหลายจุดนะครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณกรรมการทุกท่านครับ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับก็ถ้าเปลี่ยนก็มี ศักยภาพที่ดีนะครับที่จะพัฒนาเพราะว่าเป็นพื้นที่ใหม่ ยังทำได้อีกเยอะนะครับได้ทางอาจารย์เชิญช่วยยิ่งสบายเลย ทางในเรื่องของเทคนิคจากการ มี แต่ว่ามันก็ต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุง ให้ทันก่อนที่ทางยูเนสโกก็จะมานะครับก็ ผมว่ามีเวลาเราเป็นกำลังใจให้นะครับ ผ่าน เป็นอุทยานธรณีโลก
ครับผมก้องศักดิ์ทองแม่สงนะครับเป็นผู้ประเมินท่านที่สองนะครับก็ได้มาเห็น ความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องในพื้นที่นี้นะครับก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เกิดความเชื่อมั่นว่า เวลายูเนสโกมาเนี่ยนะครับก็จะมีภาพประทับใจจากศักยภาพของชุมชนและก็ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในพื้นที่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับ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 ขอบคุณนะครับนะครับขอลาทุกท่านนะครับ